มีความคืบหน้าครับเรื่องของโครงการก่อสร้างเสาธงชาติที่สูงที่สุดในโลกที่จังหวัดเชียงราย วันนี้ผู้บริหารโครงการเตรียมทำพิธีบวงสรวงตามความเชื่อในช่วงสัปดาห์หน้า ก่อนจะเริ่มก่อสร้างในสิ้นเดือนนี้ครับ ป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่ถูกนำไปติดตั้งไว้บนที่ดิน 269 ไร่ ใกล้แม่น้ำโขงชายแดนไทยลาวบ้านศพรวกหมู่ที่ 1 ตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายเพื่อแสดงพิกัดและสัญลักษณ์ใช้เป็นพื้นที่ก่อสร้างเสาธงชาติไทยสูงที่สุดในโลก โดยวันที่ 22 เดือนนี้จะมีพิธีบวงสรวงเพื่อขอขมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนดำเนินการก่อสร้าง ประธานผู้บริหารโครงการจัดสร้างเสาธงชาติไทยสูงที่สุดในโลกเปิดเผยว่าสิ้นเดือนนี้จะเริ่มปรับพื้นที่เพื่อก่อสร้างอย่างเต็มรูปแบบนะครับ โดยจะเริ่มจากส่วนที่เป็นเสาธงบนพื้นที่ 40 ไร่ ซึ่งใช้งบประมาณ 250 ล้านบาท จากนั้นจะก่อสร้างพิพิธภัณฑ์และระบบสาธารณูปโภคต่างๆนะครับบนพื้นที่รอบๆอีกกว่า 2,000 ไร่ การลงทุนครั้งนี้เป็นการร่วมทุนระหว่างกลุ่มบริษัทตรินอินโนเวชั่นกรุ๊ปกับบริษัทเอกชนในมาเลเซียและจีน ซึ่งใช้งบประมาณกว่า 2,500 ล้านบาท โครงการดังกล่าวนอกจากสร้างงานและก็รายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่แล้ว ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ครับ หวังจะดึงดูดการลงทุนหลังการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
เลือกเป็นจังหวัดเชียงรายนะครับอำเภอเชียงแสนนะครับ ในการที่จะมาดูการลงทุนอะไรต่างๆนะครับ พวกเราก็เลยตกลงกันว่าจะทำยังไงดีนะครับที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจหรือจะมาลงทุนแล้วเนี่ยหรือดึงพรรคพวกที่อยู่ต่างประเทศมาลงทุนเนี่ย ให้มีความเชื่อมั่น นะครับให้มี ศักยภาพในการลงทุนต่างๆนะครับเราก็ได้เริ่มหารือกันในการทำ แลนด์มาร์คขึ้นมานะครับก็คือเสาธงชาติไทยที่สูงที่สุดในโลก
สำหรับเสาธงชาติไทยนี้มีความสูงรวม 189 เมตร หรือว่าเทียบเท่าความสูงของตึก 63 ชั้น ซึ่งถือว่าสูงที่สุดในโลก เพราะปัจจุบันเสาธงที่สูงที่สุดอยู่ในเมืองเจดดาประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมีความสูง 171.4 เมตร เบื้องต้นคาดว่าใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างนานประมาณ 15 เดือนครับ